สวัสดีค่ะ วันนี้หมอเล่าถึงการฉีดวัคซีนโควิดในสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะ ก็จะมีหลากหลายคำถามค่ะ เดี๋ยววันนี้หมอก็จะค่อยๆเล่าให้ฟังนะคะ ข้อแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือผู้ป่วยไตควรจะฉีดวัคซีนหรือไม่นะคะ อันนี้ตอบ สั้นๆเลยว่าควรจะฉีดนะคะ ข้อต่อไปก็คือใครบ้างสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะ โรคไตแบบไหนบ้างควรจะรับการฉีดวัคซีนโควิดนะคะคำตอบเนี่ยก็คือผู้ป่วยไตเกือบทุกรายเลยนะคะ ควรจะฉีดวัคซีนรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 นะคะ โดยผู้ป่วยไตทุกรายเนี่ยหมอหมายถึงนะคะ ผู้ป่วยไตเรื้อรังนะคะ ระยะที่ 1 2 3 4 5 นะคะ ทั้งที่ยังไม่ฟอกเลือดไตนะคะ ฟอกเลือดไตแล้ว ผู้ป่วยล้างไตทางช่องท้องนะคะ รวมทั้งผู้ป่วยในกลุ่มที่รับการปลูกถ่ายไตค่ะ ทุกท่านเลยนะคะ ที่เป็นโรคไตเนี่ยค่ะ ควรจะรับการฉีดวัคซีนป้องกัน โควิด-19 นะคะ โดยเหตุผลที่เราแนะนำให้ผู้ป่วยทุกท่านค่ะ ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 เนี่ย ก็เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเวลาเราจะ แนะนำผู้ป่วยรับหรือไม่รับอะไรสักอย่างหนึ่งอะเราก็จะต้องเทียบใช่ไหมคะว่าประโยชน์กับความเสี่ยงเป็นยังไงนะคะ ขั้นแรกก่อนค่ะ ข้อดีของการที่รับวัคซีนเนี่ยค่ะ ก็คือเพื่อป้องกันที่จะไม่ให้ติดเชื้อนะคะ รวมทั้ง การป้องกันเนี่ยค่ะอาจจะไม่ได้ 100% นะคะ หมายความว่าถ้ารับวัคซีนไปเสร็จเนี่ยก็อาจจะติดโควิดได้นะคะ แต่ว่าก็จะผ่อนหนักเป็นเบานะคะ การที่อาจจะรุนแรงขนาดเสียชีวิตก็อาจจะไม่เสียชีวิตนะคะ รุนแรงขนาดต้องแอดมิดใน ICU ก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะคะ มีรายงานมีข้อมูลออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ข้อมูล เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ว่าผู้ป่วย ไตเรื้อรังค่ะ ยิ่งเปอร์เซ็นต์ไตของท่านเหลือน้อยเท่าไหร่ โดยเฉพาะผู้ป่วยในกลุ่มที่ฟอกเลือดไตนะคะ หรือผู้ป่วยไตเรื้อรังในระยะท้ายๆค่ะ ยิ่งเปอร์เซ็นต์ไตเหลือน้อยลงเท่าไหร่ค่ะ จะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อ และถ้าเกิดติดเชื้อเนี่ยค่ะ จะมีอันตราย จะมีโอกาสที่จะต้องนอน ICU หรือว่าโอกาสเสี่ยงในการที่จะแย่ถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ นอกจากนี้ค่ะในความกังวลของผู้ป่วยใช่ไหมคะว่าแต่ว่า สิ่งที่หมอได้รับคำถามมากๆก็คือ คนไข้ต้องการจะมา ยืนยันนะคะว่า เป็นโรคประจำตัวเป็นเยอะนะคุณหมอเป็นไตระยะเยอะเลยนะคะค่ะคนไข้เป็นไตในระยะเยอะเลยเป็นไตในระยะหลังๆเนี่ยฉีดวัคซีนไปจะมีปัญหาอะไรหรือไม่นะคะ หมอก็พยายามหาข้อมูลนะคะว่าในผู้ป่วยของเราค่ะภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยเราจะมีน้อยกว่าคนส่วนใหญ่อยู่แล้วนะคะเราฉีดวัคซีนไปจะเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ หมอก็พยายามหาข้อมูล ซึ่งข้อมูล ที่หมอหามาได้เนี่ยค่ะก็มักจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสมาคมต่างๆจะเป็น แนวทางปฏิบัติใดๆอะค่ะทั้ง ของประเทศเรานะคะของต่างประเทศเนี่ยค่ะเป็นไปในทิศทางเดียวกันเลยก็คือแนะนำให้ผู้ป่วยไตเรื้อรังทุกท่านนะคะพยายามฉีดวัคซีนนะคะเหตุผลก็อย่างที่หมอบอกไปนะคะว่า ความเสี่ยงก็คือถ้าเกิดว่าติดโควิดเนี่ยค่ะมีโอกาสที่จะแย่เนี่ยมากกว่าคนทั่วไปสูงมากนะคะขออนุญาตไม่บอกตัวเลขเพราะว่าเยอะพอสมควรเลยค่ะและความเสี่ยงในการฉีดวัคซีนนะคะเวลาคนไข้จะมาถามหมอเป็นรายบุคคลเนี่ยคล้ายๆกับต้องการจะให้หมอยืนยันนะคะว่า คุณตาหรือคุณยายเนี่ยฉีดแล้วไม่เป็นไรแน่ๆใช่ไหมคะคุณหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง หมอก็ตอบให้เลยนะคะว่าอันนี้ไม่มีใครที่จะรับรองใครใดๆได้ทั้งนั้นนะคะว่าความเสี่ยงเป็นศูนย์ โดยความเสี่ยงในการฉีดวัคซีนนะคะหมอก็ยังไม่เห็นรายงานใดนะคะที่ว่า คนไข้ไตเนี่ยพอเวลาฉีดวัคซีนแล้วจะมีความเสี่ยงในการว่าจะแพ้วัคซีนหรือจะเกิดผลข้างเคียงของวัคซีนมากกว่าคนอื่น แต่ว่าข้อมูลที่ชัดเจนก็คือถ้าเกิดติดเชื้อโควิดเนี่ยค่ะจะมีโอกาสที่จะแย่มากกว่าคนอื่นนะคะดังนั้นคำแนะนำเวลาคนไข้มารับปรึกษาว่าควรจะฉีดวัคซีนหรือเปล่าอันนี้หมอตอบให้เลยนะคะว่าท่านฉีดไปเลยค่ะแต่ว่าแล้ววันที่จะไปฉีดแน่ใจแน่ๆใช่ไหมคุณหมอว่าจะไม่เกิดอะไรอันนี้หมอใช้คำว่า ไม่สามารถรับรองใครได้แต่หมอก็เข้าใจในความกังวลนะคะเพราะว่าพอเวลาตัวเองจะได้รับวัคซีนอันนี้บอกคนไข้ว่าไม่เป็นไรนะคะรับวัคซีนเลยค่ะตัวเองก็ทำแบบนั้นเหมือนกันนะคะก็ไปฉีดวัคซีนเหมือนกันวันที่ฉีดวัคซีนก็ตื่นเต้นหมอนะเข้าใจความกังวลนะคะว่ากังวลแต่ว่าก็ต้องการที่จะย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่าวัคซีนเนี่ยก็น่าจะเป็นทางออกทางเดียวนะคะของ ผู้ป่วยไตแล้วก็ทางสำหรับประชาชนทั่วๆไปด้วยนะคะ ข้อกังวลของการที่จะฉีดวัคซีนของคนไข้ไตเนี่ยค่ะจริงๆประเด็นเนี่ยเราจะไม่ได้อยู่ที่ว่าคนไข้ไตเนี่ยพอฉีดวัคซีนแล้วจะได้รับผลข้างเคียงจะได้รับข้อแทรกซ้อนมากกว่าคนทั่วไปนะคะประเด็นที่เรากังวลคือประเด็นของภูมิคุ้มกันที่พอเวลาเรารับวัคซีนไปเนี่ยภูมิคุ้มกันอาจจะไม่ได้ขึ้น มากเท่าคนทั่วไปที่เขาไปฉีดดังนั้นการที่เขาฉีดกัน2เข็มเนี่ยค่ะคนไข้ไตเนี่ยอาจจะไม่ได้รับภูมิคุ้มกันเนี่ยได้มากกว่าได้เท่านั้นนะคะดังนั้นขั้นตอนที่ยังอยู่ในการถกเถียงกันการอภิปรายกันอยู่เนี่ยก็คือว่าผู้ป่วยไตควรจะได้รับวัคซีนเข็มที่3ด้วยหรือไม่เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราขึ้นไปนะคะซึ่งข้อมูลนี้ก็ยังไม่ได้มีการ ชัดเจนนะคะอีกข้อหนึ่งที่ถามกันเยอะมากเลยนะคะก็คือฉีดยี่ห้ออะไรนะคะอันนี้หมอก็พยายามหาข้อมูลเหมือนกันนะคะว่ามีการทำเทียบหรือเปล่านะคะว่าวัคซีนแต่ละยี่ห้อเนี่ยค่ะ ประสิทธิภาพอันไหนของคนไข้ไตของเราจะเยอะที่สุดนะคะซึ่งการทำแบบนี้ค่ะจะยังไม่ได้ เท่าที่หมอเห็นข้อมูลหมอก็ยังไม่ได้เจอ วิจัยไหนนะคะที่ทำแล้วจะสามารถตอบคำถามได้นะคะดังนั้นอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะขออนุญาตก็คืออ้างอิงจากประสิทธิภาพของวัคซีนในกลุ่มประชากรทั่วไปนะคะก็น่าจะเป็นกลุ่มของ mRNA นะคะที่ประสิทธิภาพมากสุดนะคะรองมาก็จะเป็นพวก viral vector ค่ะส่วน วัคซีนที่เป็นเชื้อตายนะคะก็คิดว่าสามารถที่จะใช้ได้นะคะอันนี้หมอก็ขออนุญาตอ้างอิงภายใต้ความรู้ที่เป็นของกลุ่มประชากรทั่วไปนะคะแล้วก็คิดว่าผู้ป่วยไตอาจจะมีความแตกต่างในการตอบสนองของ การได้รับวัคซีนค่ะที่น้อยกว่าคนทั่วไปนะคะอันนี้ข้อมูลเป็นแบบนี้แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการยืนยันชัดเจนว่าเอายี่ห้อนี้นะคะจะดีกว่ายี่ห้อนี้แต่หมอเข้าใจว่าเดี๋ยว การวิจัยค่ะผลของการวิจัยจะค่อยๆออกตามมาที่หลังนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะมีข้อมูลของการวิจัยใดๆที่มีเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเกิดหมอ ขาดตกข้อ ตรงวิจัยไหนไปนะคะมีข้อมูลใดๆที่จะเป็นประโยชน์กับส่วนรวมนะคะหมอก็ขออนุญาตรบกวนส่งลิงก์มาข้างล่างนะคะเพื่อช่วยกันดูนะคะจะได้เป็นประโยชน์กับ หลายๆท่านนะคะสำหรับผู้ป่วยไตนะคะที่ว่า แนะนำให้ฉีดวัคซีน ป้องกันโควิด -19 โควิด -19 ทุกท่านเนี่ยค่ะก็จะมีข้อที่จะ เพิ่มเติมนะคะข้อแรกก็คือว่า แนะนำเช่นเดิมนะคะว่าทุกท่านเนี่ยจริงๆก็ควรจะฉีดนะคะแต่สำหรับผู้ป่วยที่ไปปลูกถ่ายไตค่ะก็มีคำแนะนำของ บางสถาบันนะคะอย่างผู้ป่วยรับการปลูกถ่ายไตค่ะจะต้องควรจะต้อง รับวัคซีนโควิดให้เสร็จเรียบร้อยนะคะก่อนที่จะรับการปลูกถ่ายไต2สัปดาห์นะคะหรือว่าถ้ารับการปลูกถ่ายไตแล้วเนี่ยค่ะก็ควรจะหลังจากปลูกไตไปแล้วประมาณสัก 1-6 เดือนนะคะอันนี้คุณหมอที่ดูแลท่านเนี่ยค่ะจะเป็นผู้แนะนำอีกทีหนึ่งนะคะว่าสำหรับณเวลานั้นนะคะท่านเหมาะสมในการที่จะรับวัคซีนหรือยังนะคะรวมทั้งในผู้ป่วยไตอักเสบหรือผู้ป่วยไตที่จำเป็นจะต้องได้รับยากดภูมิบางรายนะคะอาจจะแนะนำให้เช่นผู้ป่วยไตอักเสบที่แบบจำเป็นจะต้องได้รับยากดภูมิและยากดภูมินั่นเองค่ะจะต้องได้รับปริมาณที่ค่อนข้างมากพอสมควรประโยชน์ในการที่ท่านมารับวัคซีนโควิดอาจจะน้อยนะคะเพราะว่ากระตุ้นภูมิไม่ขึ้นนั้นคำแนะนำเขาก็บอกว่า ควรจะ รักษาทางไตให้เรียบร้อยก่อนนะคะก็คือยากดภูมิ มาตรฐานการรักษาใดๆของไตนะคะรักษาให้เสร็จเรียบร้อยให้ครบคอร์สของการรักษาก่อนหลังจากนั้นก็ยังแนะนำอยู่ดีนะคะว่าควรจะมารับ วัคซีนโควิดค่ะซึ่งในเคสที่ท่านได้รับยากดภูมิเนี่ยค่ะถ้าเกิดรับเยอะๆนะคะปริมาณยาเยอะๆเพิ่งจะตัวโรคเพิ่งจะ active อย่างเงี้ยจะต้องถามคุณหมอนะคะว่า ควรจะรับวัคซีนโควิดเลยหรือเปล่านะคะแต่ว่าสำหรับท่านที่แบบรักษามาตั้งนานแล้วยากดภูมิเป็นแบบได้มาตั้งนานแล้วขนาดเท่านี้ขนาดต่ำๆอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็มักจะไม่ได้เป็นไรซึ่ง ก็แนะนำว่าก็คือถามคุณหมอที่ดูแลเป็นรายบุคคลเลยซึ่งหมอคิดว่าคำตอบก็น่าจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันก็คือแนะนำให้รับวัคซีนโควิด -19 ทุกท่านนะคะ และก็เนื่องจากว่า เราก็ไม่ทราบใช่ไหมคะว่าพอเราฉีดวัคซีนเรียบร้อยเนี่ยค่ะเราก็ไม่ได้มาเจาะภูมิคุ้มกันดูตลอดเวลานะคะว่าภูมิเราขึ้นเท่าไหร่นะคะเพียงพอในการที่จะป้องกันหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งบางท่านนะคะไปเจาะภูมิดูนะคะภูมิสูงสบายใจเราก็ไม่รู้นะคะว่าแล้วภูมิเราเนี่ยค่ะจะตกลงมาในระดับที่ไม่สามารถที่จะป้องกันเชื้อโควิดได้ตอนไหนนะคะดังนั้นคำแนะนำก็คือหลังจากที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดแล้วเนี่ยค่ะก็ยังจำเป็นจะต้อง ปฏิบัติตัวอย่างเดิมนะคะก็ยังต้องมีการใส่แมสนะคะไปในที่ชุมชนให้น้อยที่สุดนะคะล้างมือบ่อยๆแล้วก็ รักษาระยะห่างในชุมชนค่ะ วันนี้หมอก็เลยนำเรื่องนี้มาฝากกันนะคะขออนุญาตย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่าเกิดท่านใดมีข้อมูลใดๆเกี่ยวกับ ทางไตนะคะแล้วก็เกี่ยวกับวัคซีนของโควิดที่ จะเป็นประโยชน์ กับ ส่วนรวมนะคะขออนุญาตส่งลิงก์มาให้ใต้ข้างล่างให้หน่อยนะคะวันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลย์ยมลสวัสดีค่ะ